ถัดมารูปแบบที่2ประเภทที่2ชื่อผู้ค้าปลีก ค้าปลีกปัจจุบันสำคัญมากจนขยายเป็น องค์ความรู้เฉพาะปัจจุบันล่าสุดครับในปีที่ผ่านมาสำคัญขนาดที่ว่าเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในประเภทของสาขายอดฮิตฮิตฮอตที่คนจะเลือกเรียน นะครับไม่ใช่ของมอเราหมายถึงว่าทั่วไปนะทั่วโลกลักษณะแบบนี้ค้าปลีกถือเป็นสาขาที่จะฮิตฮอตนะอาจจะดูโมเดลของเราว่ามีเจมจงเจมจิมาเรียนอะไรเงี้ยนะเลยฮิตฮอตอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับลักษณะแบบนี้นะทีนี้ ค้าปลีกเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรามากครับเดี๋ยวตัวอย่างก็ตามอะไรก็ตามที่เป็นเนื้อหาของค้าปลีกเนี่ยเราดูแวบเดียวเราก็ เคยใช้ไว้หมดเลยโดยส่วนใหญ่นะครับ ธุรกิจค้าปลีกเป็นธุรกิจประเภทที่ตรงกันข้ามกับค้าส่งเมื่อกี้ในหลายๆข้อเช่นขายสินค้าต่อครั้งมากหรือน้อยฮะ ขายสินค้าต่อครั้งจำนวนน้อย เอากำไรต่อหน่วยมากหรือน้อยฮะ มากความหลากหลายของสินค้า โดยส่วนใหญ่จะเยอะ ใช่ไหมฮะ ดังนั้นดูแล้วค่อนข้างตรงกันข้ามกับธุรกิจประเภทค้าส่งค่อนข้างมากนะครับทีนี้รูปแบบของร้านค้าของธุรกิจค้าปลีก ชื่อแยกกันโดยชัดเจนแต่ตัวอย่างจะซ้ำกันเนื่องจากมีลักษณะ ของร้านหลายร้านที่ตามนี้อยู่เยอะ เราลองดูนะฮะร้านค้าปลีกมีการแบ่งออกเป็น3ลักษณะใหญ่ หนึ่งคือร้านค้าปลีกที่แบ่งตามกรรมสิทธิ์คือความเป็นเจ้าของผมเปิดหน้านี้ก่อนแบ่งเป็น3ประเภทหลักครับแบบหนึ่งคือแบ่งตามความเป็นเจ้าของหรือลักษณะกรรมสิทธิ์อย่างที่2คือแบ่งตามกลยุทธ์การดำเนินงานและแบบที่3แบ่งตามรูปแบบของร้านค้า ผมก็เลยกดเปิดมาหน้านี้เลยนะ ดูประเภทของมันฮะ ร้านค้าปลีกที่แบ่งตามลักษณะความเป็นเจ้าของแบบแรกชื่อร้านค้าปลีกแบบอิสระ Independent Store คุณว่าเจ้าของเป็นใครแถวบ้านเรามีไหมเดินเข้าไปตามเดินเข้าไปตามร้านขายน้ำเก๊กฮวย นะครับ <laughs> เคยเห็นไหมใส่ตู้กระจกกระจกโบราณโบราณหน่อยนะหรือเดินเข้าไปตามร้านขายข้าวสาร มีกระสอบกระสอบวางอยู่มีข้าวหลายๆประเภท ร้านค้าปลีกแบบนี้ความเป็นเจ้าของคือมีเจ้าของคนเดียวไม่ใช่ในรูปแบบของบริษัท เรียกร้านค้าปลีกแบบอิสระครับถัดมาที่สองเรียกร้านค้าปลีกแบบลูกโซ่ แต่ความจริงจะไปเข้าใจว่าเจ้าของเขาเป็นใครก่อนก็ต้องรู้ลักษณะของร้านก่อนนะ ร้านค้าปลีกแบบลูกโซ่คือร้านค้าปลีกหน้าตาเป็นไงมีโซ่ไหม ร้านค้าปลีกแบบลูกโซ่คือร้านค้าปลีกที่มีสาขาหลายๆสาขา แต่หน้าตาของร้านเหมือนกันเช่น ชายสี่หมี่เกี๊ยวใช่ ใช่ร้านหน้าร้านเหมือนกันแต่ไม่ใช่ลูกโซ่ <laughs> อีกอะไรที่หน้าร้านเหมือนกันหมดครับสเวนเซ่นเป็นงั้นไหม MK เป็นงั้นไหม ฟูจิเป็นงั้นไหม เดี๋ยวจะเล่าเรื่องเจ้าของต่อ ดังนั้นร้านค้าปลีกแบบลูกโซ่หมายถึง ร้านที่มีสาขาเยอะๆหน้าตาเหมือนกันการดำเนินงานเหมือนกันยูนิฟอร์มพนักงานเหมือนกัน
ก็ตัวเดิมอะ ตัวเดิม ตัวเดิมที่ไหนตัวใหม่
แต่เจ้าของจะต้องเป็นบริษัทบริษัทเดียวต้องเป็นบริษัทนะไม่เหมือนกับ Independent Store แล้วนะต้องเป็นบริษัทบริษัทเดียว ดังนั้นถามต่อไปครับเซเว่นเป็นร้านค้าปลีกแบบลูกโซ่ไหมเซเว่นเป็นร้านค้าปลีกแบบลูกโซ่ไหม มีสาขาหลายสาขาไหม ทุกสาขาหน้าตาเหมือนกันไหม มีบริษัทเป็นเจ้าของบริษัทเดียวไหม บริษัทเป็นเจ้าของบริษัทเดียวนั่นคือชื่อ CP All แต่ทุกคนจะยังคิดในใจว่าเอ๊ะแต่มันมีแฟรนไชส์นี่หว่าแฟรนไชส์จะอยู่ในข้อต่อไปฮะเอ๊ะแล้วมันคืออะไรแน่วะ ฟังต่อไป จบเรื่องลูกโซ่นะ ลูกโซ่คือเท่านั้นต้องมีหน้าร้านเยอะๆหน้าตาเหมือนกันการดำเนินงานเหมือนกันมีบริษัทเป็นเจ้าของบริษัทเดียวทิ้งท้ายไว้ให้ว่าเซเว่นใช่ไหมนะ ถัดมาร้านค้าปลีกแบบแฟรนไชส์คืออะไรฮะ ร้านค้าปลีกที่มีสาขาเยอะๆเช่นกัน หน้าตาของร้านเหมือนกันนะ แต่มีเจ้าของหลายคน แบ่งเจ้าของออกเป็น2ประเภท1เขาเรียกแฟรนไชเซอร์2เขาเรียกแฟรนไชซี เซอร์คือคนขายตราของร้านนั้นเจ้าของตราตัวจริง ซี่คือคนที่มาซื้อตรานั้นเอาไปเปิด ดังนั้นโก๊ะตี๋ข้าวมันไก่ใช่ไหม ใช่ไหมชายสี่หมี่เกี๊ยวใช่ไหม สเต็กลุงหนวดใช่ไหม ถามต่อครับ เซเว่นใช่ไหม
ใช่
ถูกต้องครับ ถูกต้อง คำตอบที่เพื่อนตอบได้ยินนะเพื่อนตอบถูกต้องมันดูกึ่งกึ่งระหว่างสองอันนี้นะ ดังนั้นครับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของเซเว่นถามว่าไปซื้อแฟรนไชส์มาเปิดได้ใช่ไหมครับ ในขณะที่ CPO บอกไอ้ทำเลนี้ศักยภาพเว้ยติดรถไฟฟ้ามีตึกแถวว่างอยู่ขอเสนอเช่าแล้วบริษัทเขามาเปิดเองได้ไหม ได้ ดังนั้นเซเว่นอีเลฟเว่นจึงเป็นรูปแบบผสมระหว่าง ลูกโซ่กับแฟรนไชส์แต่มีเรื่อง น่างงอยู่เล็กน้อย น่างงคือ คุณเคยสังเกตว่าบางหมู่บ้าน มีเซเว่นเปิดประจันกันสองฝั่งเคยเห็นไหม เมื่อสัก 3-4 สัปดาห์ที่แล้ว อาจารย์ไป ดูงานที่ DC ของเซเว่นที่ตรงสมุทรปราการ ก็เจอผู้บริหารของเขาเขาเล่าให้ฟังบอกว่า เนี่ยเป็นปัญหาที่ทุกคนก็ คิดเหมือนกันว่าเซเว่นมันจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าเพื่อขยายสาขาเขามีเป้านะฮะปีนี้ถึง 8,000 แล้วนะ เขาบอกว่าในอีกไม่เกิน3 ปี สาขาเขาจะต้องมีถึง10,000ดังนั้นแปลว่าเราอาจจะเห็นนอกจากเปิดประจันหน้าหันหน้าชนกัน2งานอาจจะมีหันหน้าหันเข้ามา2หันหน้ามา1อะไรไม่ได้คืออนาคตอันดีจะขึ้นไปอีก เขาบอกแบบนี้ครับ เซเว่นเขาจะมีระดับ KPI ของการให้บริการของตัวแล้ว ถ้าสมมติสาขาที่ landlord เขาเรียก landlord
ฮะ
คนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเปิด
174ไปก่อน
สมมติเปิดในซอยบ้านผมนะ
ป๊าดเรียนถึงนี่แล้วเหรอ
หมู่บ้านสัมมากรเปิดไปแล้วอันหนึ่ง เปิดไปแล้วฝั่งหนึ่ง ปรากฏว่าขายดีจัง ขายดีเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ดีๆเอาใครมาเปิดแข่งทันทีนะ
เขาเรียน
เขาใช้วิธี ขยายตัวช่องเปิดขยายการตัวช่องคิดเงินถ้าคุณเข้าไปแล้วเห็นสาขาไหนมีช่องคิดเงินอยู่แค่
โตโยต้า เวีย
2ช่องแล้วมีพนักงานยืนอยู่แค่คนเดียวหมายถึงคิดได้แค่แสดงว่านั้นคือสาขาที่เล็กโคตรๆสาขาที่เขาบอกจัดการยากที่สุดในประเทศให้ทายอยู่ตรงไหน
เคสเป็นเคสอย่างเคสตัวอย่างนะ
มีเขียนบอกด้วย
เติมของยากบริหารสินค้าคงคลังยากที่สุด ของเซเว่นอยู่ตรงไหนให้ทายเข้าไปปุ๊บคุณจะเจอ4เคาน์เตอร์จ่ายเงินเปิดตลอดเวลา มีพนักงานยืนประจำตลอด และของนี่วุ่นวายสุดๆคือสาขาตรงมอเตอร์เวย์จุดพัก ใครเคยขับผ่านจะไปชลบุรีไหมจะเจอไอ้เวิ้งจอดพักอะ เข้าไปปุ๊บโอ้โห ดูเหมือน เกิดปฏิวัติอะไรสักอย่างหรือเปล่า นะเขาบอกว่าสาขานั้นเป็นสาขาที่เติมของยากจัดการสินค้าครับยากที่สุดนะครับสาขานั้นเขาให้ดูจากปริมาณ เคาน์เตอร์ เขาบอกว่ามันมีหลายประเด็น หนึ่งก็คือมันมีปริมาณของคนเข้ามาซื้อของค่อนข้างเยอะสองเหมือนรอบรถที่จะออกไปตรงบริเวณเนี้ย เขาค่อนข้างส่งรถออกไปยากแล้วก็กลับที่จะวนกลับมาค่อนข้างยากเพราะว่างั้นนะ แต่ถ้ารายละเอียดคงต้องไปดูตาม KPI ลึกๆของเขาอีกทีนี้เขาก็มีระดับของเขาอยู่ฮะ เขาเล่าให้ฟังบอกว่า ถ้าสมมติเซเว่นสาขาไหน ระดับของยอดขายสูงจนไปแตะ คือเคาน์เตอร์มันเปิดไม่ได้ละถ้าดีไซน์ร้านไปตอนแรกตามความน่าจะเป็นในตอนนั้นสมมติมี2เคาน์เตอร์ แต่ปรากฏว่าระดับการบริการของเขาคนมาซื้อของเขาแตะในระดับการบริการของเขาที่เขากำหนดไว้ว่า ถึงตรงนี้แล้วเขาจะบริการไม่ยากแล้ว เขาจะส่งร้านค้าลูกโซ่ของเขามาเปิดใกล้ๆทันทีคำอธิบายของเขากำลังหมายความว่าเขาไม่ได้กะจะมาฆ่าไอ้คนเดิมนะ เขาแค่จะมาทำให้การบริการมันดีขึ้นความหมายดีไหมช่วยให้การบริการคุณมันดีขึ้น <laughs> โดยการแชร์ยอดขาย <laughs> ใช่แต่เราจะมองเฮ้ยมาแชร์ยอดขายแล้วมาแชร์ยอดขายแล้วนี่หว่าแต่ว่าเขาบอกเป็นการช่วยในระดับการบริการให้ระดับการบริการดีขึ้น
มองว่ามึงน่าเกลียด
<laughs> แบบนี้ครับ ดังนั้นเซเว่นจึงเป็นลูกผสมระหว่างสองอันนี้ใครจะเปิดก็ลองนึกถึงตัวอย่างที่ฉันเล่าดูแต่หลายคนเปิดตามต่างจังหวัดก็กำไรอยู่นะ เพื่อนผมเปิดอยู่ที่ขอนแก่นมี3 สาขา
แต่ว่าโดนขโมยของประจำทุกวัน
ของก็หายบ่อยเหมือนกัน ซอยบ้านเก่าผมครับอยู่ตรงซอยโชคชัยตรงหลังการบินไทย เซเว่นข้างหน้าถ้าใครอยู่แถวนั้นจะทราบว่าเดี๋ยวปิดปิดเดี๋ยวเปิดเปิดประจำนะครับแล้วมีการขยับไปทีละ 2-3 ล็อกห้องแถวขยับไปขยับมามีการ renovate เรื่อยๆเขาบอกว่าของหายเยอะมาก บางที่ก็เผชิญปัญหาอย่างนั้น อ่ะ อันที่4ครับ ร้านค้าปลีกแบบเช่าพื้นที่ ลักษณะของมัน ดูง่ายมากครับสเปล เข้าไปปุ๊บมีอะไรบ้างที่เป็นร้านค้าที่อยู่ในนั้นที่เป็นของสเปลไม่มีนะ เห็นไหม ถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆคือเซ็นทรัลกับโรบินสัน ถ้าเป็นที่พื้นที่ตรงกลางคือปล่อยเช่าซาร่ายูนิโคสตาร์บัคอะไรมาเปิดเต็มไปหมดดังนั้นเป็นแบบ ปล่อยพื้นที่เช่า แต่ลักษณะสำคัญของความเป็นเจ้าของของมันคือพื้นที่เช่าทั้งหมดนั้นจะต้องมีบริษัทเป็นเจ้าของคนเดียว แบบนั้น นะครับเดี๋ยวนี้มีหลายประเภทสเปลเป็นประเภทปิดใช่ไหมก็จะมี J Avenue เป็นแบบประเภทเปิด Open Air หมายถึงเปิดอากาศ Open Air นะครับ ถัดมาอันที่5นะครับคือร้านค้าปลีกแบบสหกรณ์ ความเป็นเจ้าของของสหกรณ์คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ตั้งใจตั้งร้านค้าปลีกมาเพื่อประโยชน์ของคนกลุ่มของตัวเอง ฟังดูน่ากลัวไหม แต่ในความเป็นจริง เป้าหมายเขาดีนะครับ เขาคิดว่าไหนๆถ้าฉันจะต้องซื้อของแล้วฉันซื้อคนเดียวก็ได้ราคาแพงฉันไปรวมหัวพวกฉันมาอีก100 กว่าคนเสร็จแล้วฉันซื้อของเกิดที่เราชอบพูดกันในคำว่าโลจิสติกก็คือ economy of scale นะ100 คนซื้อพร้อมกันก็ได้ของประหยัดมาหน่อย แล้วก็มาแจกจ่ายให้กับคนที่อยู่ในหมู่สหกรณ์แบบนี้คือไอเดียของสหกรณ์นะครับ แต่ปัจจุบัน ปัญหาก็คือ ไม่มีสหกรณ์เหลืออยู่ครับ ประเภทนี้ สหกรณ์ที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันเป็นสหกรณ์ที่เปิดกับโรงงานหรือเปิดกับกิจการที่มีเจ้าของขายสินค้า เช่นใครไปแถวนวนครครับ นวนครคือเลยมองเทพไปนิดหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วเลี้ยวเข้าไปในนิคมอุตสาหกรรมของเขานะฮะ ไปที่สี่แยกใหญ่สี่แยกแรกซ้ายมือจะเป็นโรงงานของเนสเล่ เนสเล่ขายไอติมขายสินค้าอุปโภคบริโภคเหมือนยูนิลิเวอร์อย่างเงี้ยฮะโรงงานเนสเล่ข้างหน้าเนสเล่จะมีร้านสหกรณ์ ถ้าเราอยู่ดีๆเดินเข้าไปซื้อไม่รู้เวลาครับเขาเปิดเป็นเวลาเช้ากลางวันแล้วก็เย็นเพราะจริงๆเขาจงใจจะขายพนักงานเขา แต่จริงๆถ้าเราไปในช่วงเวลานั้นเราก็เดินมั่วๆเข้าไปได้นะจะซื้อของถูกได้ แต่ถ้าเราไปผิดเวลายามก็ล็อกเข้าไม่ได้ ถือเป็นร้านค้าประเภทสหกรณ์ประเภทหนึ่ง ในอดีตครับไม่รู้มีใครบ้านอยู่แถวลาดพร้าวเหมือนผมไหม ผมอยู่ลาดพร้าวนะ ปากซอยปากทางลาดพร้าวครับ จะมีตอนนี้จะมีบิ๊กซีอยู่ ถ้าใครอยู่มาแต่เด็กจะทราบว่าก่อนเป็นบิ๊กซีเนี่ยมันเป็นอะไรมาก่อน
อาโฟ
มันเป็นโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งชื่อปานพันธ์ ผมเรียนตั้งแต่เด็กเลย และข้างๆโรงเรียนปานพันธ์จะมีสหกรณ์ร้านค้าอยู่อันหนึ่งครับ จะมีสหกรณ์ร้านค้าอยู่อันหนึ่ง แต่สุดท้ายสหกรณ์ก็เจ๊งไปสาเหตุเพราะอะไร เซเว่นยังขายถูกสู้สหกรณ์ไม่ได้ เพราะสหกรณ์นอกจากขายของถูกให้กับกลุ่มคนให้ซื้อมาในปริมาณมากเพื่อขายให้กับกลุ่มคนในราคาถูก ไม่พอครับสิ้นปีกำไรที่มีทั้งหมดจ่ายปันผลคืนให้กับสมาชิกอีกชอบซื้อมากเลยที่บ้านผมชอบซื้อมากเพราะสิ้นปีไปรับเงินได้อีก แต่ด้วยเหตุนี้ครับทำให้คุณว่า ผู้บริหารเก่งๆอยากจะมาทำให้องค์กรแบบนี้ สาเหตุเพราะ ไม่มีโบนัส กำไรทั้งหมดจ่ายคืนสมาชิก ดังนั้นคนเก่งๆใครก็จะมาทำเขาไปออกไปทำเอกชนใหญ่ๆหมดสุดท้ายมันก็เลยเจ๊งไป ตอนนี้ไม่น่าเหลือแล้วนะผมไม่เห็นรูปแบบของสหกรณ์ร้านค้าเหลืออยู่อีกแล้วครับ ถัดมาผ่านประเภทแรกครับที่เราดูความเป็นเจ้าของเป็นหลักนะมาดูแบบที่สองแบ่งตามกลยุทธ์การดำเนินงาน แบ่งตามกลยุทธ์การดำเนินงาน เฮ้ยขออภัยเลยครึ่งไปแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาต่อตรงนี้กันครับ